สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขออภัยนะครับ
สุขสุขสันต์วันเสาร์เอ้ยใช่ไหมเสาร์สุขสม
ฮะสาวสุขสมครับ
ครับ
Happy Saturday
ใช่ไหมฮะ ครับ
มาสายไปจริง
ฮะ
อืมมาไม่สายนะมาเช้าฮะ
ฮะ
ๆมาเช้า
มาเช้า
แต่เข้าช้า
เครื่องเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มีปัญหานิดหนึ่ง
ฮะ
ครับ
ไอ้เครื่องอะไรโทรสารใช่ไหมฮะเขาเรียกอะไรนะฮะกระด้างพันนะฮะ
ละมุนพันละมุนพัน
อะไร ละมุนพันนะฮะไอ้ตัวละมุนพันเนี่ย
อ่ะ
อยู่ดีๆมันมันบอกวันเสาร์ผมขอหยุดด้วย
มาปุ๊บก็เรื่องอันนี้เลยนะ
และหยุดไม่หยุดเปล่านะมันหยุดครึ่งครึ่งกลางๆด้วย
ฮะ
นะ แล้วพอไปไปสักพักหนึ่งปรากฏว่า ฉันไม่ชอบสีดำ
ฮะ
ฉันไม่มีสีดำให้แกซะเฉย
ฮะ สีดำมันสีพื้นไปฮะอาจารย์
ๆสีพื้นเกินไป
ฮะมันสีพื้นพื้นใครก็ใช้
มา ต้องมานั่งไล่เปลี่ยนสีทั้งหลายเข้าไปหาสีอื่นหมด
ฮะ
นี่ มันเป็นซะอย่างนั้น
ใช่
อืม
อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อแหละ
ครับ
อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดโดยไม่คิดไม่ฝันใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับท่านนายกก็บอกว่า ได้เซ็นคำสั่งอนุมัติ ให้คุณหมอยงยุทธไมยราพ พ้นตำแหน่ง
เปลี่ยนคน
จากการเป็นโฆษก
โฆษก
รัฐบาลไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ก็ต้องเปลี่ยนคนดิ แล้วคนใหม่คือ
ท่านนายกบอกว่าตอนนี้ไม่เปลี่ยนเราก็ให้
อืม
ไอ้เลขานายกนั่นแหละพลเอกวิราช
ทำหน้าที่ปะ
อรุณศรีทำหน้าที่
อืม
ทำหน้าที่ไป
นี่เลขาท่านเหรอ
เลขา
วิราชเนี่ย
เลขาธิการนายกรัฐมนตรี
อืมอืมก็ใช่เลขาท่านดิ
ก็เพิ่งรู้จักวันนี้
ท่านเป็นนายกนี่
ก็เลขานายก
ก็เลขาท่านแหละ
ใช่ไหม
แล้วเป็นเลขาคสชไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
หัวหน้าคสชด้วยใช่ไหม
เลขาคสชน่าจะเป็นท่าน อะไรนะที่แก้มปุ๊บปุ่มนะ อุดมเดช ศรีตบุตร
พลพลเอกใช่ไหม พลเอกอุดมเดช
พลเอกที่ท่านผบทบ
อืม
และเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม
ท่านวิลาก็ทำหน้าที่แทนไป
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแบบนี้
ส่วน ผู้สื่อข่าวถามว่า จะแต่งตั้งอีกเมื่อไหร่ล่ะ ท่านก็บอกว่า ตอนนี้ก็ยังไม่จำเป็นหรอก เพราะผมก็ทำหน้าที่แทนอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> ท่านก็พูดท่านก็พูดจริงนะ
อ่าถูกต้องนะ
ปัจจุบันเนี่ยท่านทำหน้าที่
อ้าว
ทั้งหัวหน้าคสชทั้งนายก
ครับ
และโฆษกรัฐบาลกับท่านนี่แหละ
ท่านน่ะพอท่านพูดคนก็ฟัง
แล้วก็ฟัง
แต่เมื่อวานเมื่อคืนท่านก็ยังพูดนะ เป็นไงก็ให้ฟังฟังกันหน่อยเพราะไม่ฟังอยู่เรื่องเลยไง
แต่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 เมื่อคืนนี้พูดน้อยไป
พูดน้อย
ฮะ
ก็ท่านจะให้ท่านประวิตรมาพูดไง
อืม
และพาฝ่ายความมั่นคงมาหมดเลยครบ
มาครบเลย
ฮะ
กระบวนการเลยมาพูดต่อจากท่าน
ครับ
เมื่อวานท่านก็พูดหลายเรื่องนะฮะบางเรื่องบางราวเนี่ย ในรายการเมื่อคืนนี้นะครับ
ครับ
ออกอากาศทางเอาไม่ต้องบอกที่ไหนก็ได้นะ
อ่า
ตอนหนึ่งฮะเอาผมเอาตอนหนึ่งก็พอนะ
ตอนเดียวก็พอ
คุณมีกี่ตอนเนี่ย
เยอะเยอะทีเดียว
เอาผมเอาตอนหนึ่งกันนะตอนหนึ่งตอนหนึ่งหรือตอนหนึ่งเนี่ยนะ ตอนหนึ่งก็คือแค่ตอนเดียว ตอนหนึ่งก็ก็ตอนหนึ่งเหมือนกัน แต่ยังมีตอนอื่นอีกใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนวัวนะ
จะจะตอนทุบหรือตอนผ่าว่ากันไป
ไม่ใช่
คุณก็พาไปนอกเรื่อง ในตอนหนึ่งฮะที่ท่านท่านพูดถึงว่าแนวนโยบายในการบริหารจัดการน้ำเห็นไหมฮะท่านว่าเรื่องน้ำเลย
ครับ
เนี่ยว่าเรื่องน้ำนะฝังใจเมื่อคนปล่อยน้ำท่วมประเทศเนี่ยท่านฝังใจมาก
มันท่วม มันท่วมค่ายทหารท่าน
ท่านดูตาปริบๆแล้วท่านก็เอาทหารนี่ออกไปลำบาก
ไม่
นักการเมืองทำบ้านเมืองน้ำท่วมต้องเอาทหารไปลอยน้ำกินข้าวอ่ะ
เออ แล้วตอนนี้ผมจำได้เลย ทหารช่างบอกว่าขออนุมัติ
ครับ
เพื่อจะเอาเครื่องจักรเนี่ยไปขุดถนน
ให้ระบายน้ำ
ให้มันระบายน้ำปรากฏว่า
อืม
รัฐมนตรีคมนาคมชุดนั้น
อืมไม่เอา
บอกว่าครม.ไม่อนุญาต
ครับเพราะอะไรรู้ไหมถ้าขุดถนนแล้วน้ำจะไม่ท่วม
มันจะไปท่วม บ้านของใครบางคนไม่ใช่ที่ดินของใครบางคน
เออ เนี่ยเป็นซะอย่างนั้นนะครับ
ที่จะไปไปสุวรรณภูมิ
อืมนะ ท่านก็เลยบอกว่า ได้มีการประชุมแล้วก็ติดตามความก้าวหน้าในเรื่องของการที่ดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นอกเหนือจากแผนยุทธศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ที่กำลังจะเร่งดำเนินการอยู่โดยในห้วงแรกนี้จะเน้นเรื่องการจัดหาแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อเกษตรและก็เพื่อเกษตรและก็การจัดทำแหล่งเก็บน้ำท่านเอาเอาครบนะฮะมีแหล่งเก็บเพื่อเกษตรเพื่อบริโภคเพื่อประชาชนใช้นะฮะเขาบอกว่าเอาทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่
อืม อืม
โดยให้ให้ดำเนินการแล้วเสร็จก่อนฤดูฝนอันใกล้นี้ แล้ววันนี้ฝนยังเนี่ย
กระปิดกระปอย
ตอนนี้พฤษภานี่ก็เข้าแล้วนะฮะ
เข้า
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เสร็จในฤดูนี้
แล้ว
นี่คือคำสั่งทหาร
สั่งใครอ่ะ
ก็คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย คนที่เกี่ยวข้อง หรือสั่งไอ้คนที่ชอบเอาของแจกเมื่อปีน้ำท่วม
พูดก็พูดเถอะ ไม่มีกระทรวงไหนอืดอาดเท่ากับ กระทรวงเกษตรหรอก
นะเอาเออจะได้รู้กัน
เออจริง
ครับก็บอกกันเนี่ยบอกกระทรวงเกษตรเนี่ย
ๆท่านนายกบอกตรงๆเออจริงๆถ้ายาก็ยาหมดอายุ
มีผลประโยชน์เยอะ ครับ เราจำเป็นจะต้องมีการเพิ่มศักยภาพในการรองรับน้ำให้มากขึ้นทั้งประเทศ แต่ทั้งนี้ก็ต้องไม่กระทบต่อระบบนิเวศรวมทั้งให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาในแต่ละพื้นที่ด้วย
เห็นไหม นี่ นี่นี่นี่ท่านพูดดีนะ
อ่าฮะ
ความจริงถ้าใจรวดเร็วเนี่ยสั่งทหารช่างไปเลย
ขุดเลยใช่ไหมฮะ
โอ้ยเขาไม่ต้องไปฟัง มีน้ำเงินเติมน้ำมันก็ขุดเลย
นอกจากนี้ได้สั่งการว่าจะต้องไม่เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก นั่นหมายถึงอะไรพอหน้าน้ำโอ้ยภัยน้ำท่วมงบเบิก พอพอหน้าแล้ง ตายแล้ววัยภัยภัยแล้ง
ภัยแล้ง
งบเบิกเอาตายแล้วหนาวอุ้ยหนาวตัวซี่ตัวสั่นงบเบิกซื้ออะไรซื้อผ้าห่มบางๆให้แมวห่ม
ฮะ
แบบไหนล่ะแถวกาฬสินธุ์
ที่ผ่านมานะ
เออ
เอาพูดนี่ไม่ได้ไม่ได้ไปว่าอะไรนะถามว่าท่านที่ดูเราฟังเราอยู่เนี่ยจริงหรือเปล่าล่ะ
ฮะ
ใช่ไหมปรากฏว่าถามว่าพูดจริงไหมไม่จริงได้ไงครับจับผ้าห่มโกงกันนะเป็นแถวเนี่ย
อ่ะเมื่อวานย้ายแล้วนี่ บางส่วนกินยาฆ่าแมลง
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
แถวอุบลน่ะ
แม่
น้ำท่วมนาน้ำท่วมนาชาวบ้านเสร็จปุ๊บ
งบจุก งบ
ซื้อยาฆ่าฆ่าแมลงเลย ไม่จะฆ่าทำไมฆ่ามันก็ตายแล้ว
จะใช้งบห้าสิบล้านไง
เออ
ผู้ว่าไงเนี่ยย้ายซะสี่สิบห้านี่นะฮะ ถ้าหากว่าเป็นนายกฝ่ายการเมืองหรืออะไรเนี่ยกล้าทำไหมอ่ะ
ไม่กล้าหรอก
ไม่มีทาง
ไม่กล้าหรอก
ขายก็ว่าผู้วงผู้ว่ารองอธิบดีปลัดเนี่ย
ฐานคะแนน
ตัดมือตัดเท้าเลยแหละ
ไม่ ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่มาจากการเลือกตั้ง ไปทะเลาะกับ ข้าราชการระดับผู้ว่าหรอก
เขาก็อาศัยพึ่งนี่
กลัวมาก
ใช่ครับมือเท้าหากิน
อืมกลัวมาก
ขบับได้สั่งการว่าอย่าให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซากนะ อืม เขาบอกว่าปริมาณฝนปกติแต่ถ้าผืถ้าฝนมันมีปริมาณมากหรือว่าฝนหลงฤดู ไม่ใช่กระทงหลงทางนะฮะ
ครับ
ฝนหลงฤดูจนเกินขีดความสามารถในการรับน้ำก็เป็นเรื่องธรรมดา
อนุโลมอนุโลม
จะไม่ให้ไล่ไม่ไล่ใครขึ้นดอนหรอก
อ่า
ไม่ขึ้นดอยหรอกฮะ
<laughs>
สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาขบวนการค้ามนุษย์นั้น ท่านก็ว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นเฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านมีเรื่องอื่นท่านก็ว่าแล้วกัน ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่าเราต้องแก้ปัญหาทั้งระบบ เพราะมีความเชื่อมโยงกันหลายเรื่องทั้งขอทานประมงผิดกฎหมายแรงงานเถื่อนโรโรฮิงญาหรือว่าแรงงานทาส ท่านกล้าพูดเรื่องขอทาน เห็นไหมท่านกล้าพูดเรื่องประมงประมงผิดกฎหมายเคยได้ยินไหมครับ
อืม ไม่เคย
จากรัฐมนตรีนายกที่มาจากการเลือกตั้ง
เออเก่ง
จะอำเอาไว้
เกรงใจบริษัทยักษ์ยักษ์ใหญ่ที่ทำอาหารสัตว์
เกรงใจ เอ อใช่ไหมฮะ
ถูก
แล้วก็ไอ้พวกเรือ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 ที่จะอวนปลากระตักอ่ะ
หัวคะแนนทั้งนั้น
โอ้โหท่านผู้ฟังครับผมไปอยู่ที่เกาะพะงัน นั่งเรือหางตามไปดู ด้วยความเครียดแค้นเพราะคนบนฝั่งเขายืนน้ำตาคลอ เลยต้องเช่าเรือหางครับห้าร้อย
อืม
นั่งตามเข้าไปดูเรือกระตัก อวนตาทีทีนะคุณสมบูรณ์ฮะ
<laughs>
มันทิ้งลงไปแล้วมันรุนไปจึกจึกชึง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 เรื่อยไปเลยนะฮะ
ทั้งพ่อปลาแม่ปลา
ติดหมดครับ
ปู่ปลา
ปลาเล็กปลาน้อยแล้วก็ไอ้ปลาหมึกตัวเล็กๆกันนะฮะ
ปะการังไม่ต้องพูดถึง
ติดหมดเลย
ฮะ
นะฮะติดหมดเลย เพียงแต่จะเอาไอ้ปลาอะไรนะปลา
ปลากระตัก
ปลากระตักเอามาตากมาทำน้ำปลา แล้วเขาทำเสร็จเลยนะ
ไม่ใช่อาจารย์จะพูดเลย
นะ
ไปหัวอาหารไก่
ไม่ใช่เอามาทำด้วยปลาเค็มด้วย
<laughs>
พอพอตักขึ้นมาแล้วก็ดึงไปลูกๆเลยเด้อฮะ มาเป็นลูกเป็นก้อนเลยฮะพอตักปั๊บเทใส่ ทายที่ใส่ไปที่ไหน
ก็
กระทะตั้งน้ำไว้เลยบนเรือ
โอ้นี่เป็ด จริงนะน่ะ
จ้า
แล้ว
คนนี่ใครพูดใครพูด
แล้วเอาฟืนที่ไหนล่ะ
เขามีเรียบร้อยครับในเรือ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 ประมงเรือใหญ่
มีฟืนเรียบร้อยล่ะ
กระทะเลยลงกระทะเลยครับ
ไฟไม่ไหม้เรือ
ลงกระทะเสร็จแล้วพอ พอเสร็จแล้วมันก็เกิดความใกล้จะสุกปั๊บช้อนขึ้นมาวางตะแกรงเลยครับอยู่บนเรือ
เออ
เทใส่ตะแกรงเลยครับ
โอ้
ตากเลยบนตะแกรง อันนี้ว่าเรือกลับบ้านปลาก็แห้งอ่ะ
ตากเลยก็หล่นลงเรือสิ <laughs> ตากเลยตะแกรง
ช่วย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 ดูข้างล่างวันนี้มีมีแกงเผ็ดเลยป่ะ มีใครทำกับข้าวไหมวันนี้
แล้วก็
เดี๋ยวผมจะซื้อแกงเผ็ดให้คุณกิน
แล้วแพ็คใส่ถุงที่เรานั่นเลยล่ะ
เดี๋ยวเอาตากเลยฮะเขามีตะแกรงอยู่บนเรือนะฮะตากเลยตากตากตาก
โอ้
เราก็ทำทีเป็นขอซื้อปลา ก็ไปซื้อปลา
ซื้อปลา อ๋อ
เขาก็ขายนะ
เขาก็ขายใจดี
แสดงว่าขายด้วย
ขายด้วย
แล้วมีเรือก็ไปตามซื้อเขาด้วย
อืม
ปรากฏว่าปลาเล็กๆติด
แล้วสุกไหมปลาปลานั้นสุกไหม
ผมไปวันเสาร์ฮะ
ท่านบอกว่ากำลังจะสุก
บังเอิญบังเอิญวันนั้นไปวันเสาร์ฮะเลยไม่รู้ว่ามันสุกเป็นยังไงนะเพราะมันเลยวันศุกร์ไปแล้ว
เอออยู่อีกวันก็น่าจะได้
ต้องไปก่อนที่ต้องไปก่อน เอาก็ว่าสุกฮะกินได้เลย
เนาะ
แล้วก็ตากเลยนี่ทำเป็นปลาเล็กปลาน้อยด้วย
ปลาเลย
แล้วไอ้ส่วนนี้ก็เอาไปทำน้ำปลาด้วย
โอ้
แล้วใครฮะ ที่เป็นหุ้นส่วนนี้ คนที่บอกรับรองคุณภาพนั่นแหละครับรับรองอาหารรับรองไอ้กันนี่แหละครับ
นะ
ยาเอ่ย
อื
<laughs> กำลังจะพูด
ม ที่มันอร่อยอร่อยใช่ไหมอาจารย์
ยา ยา ยา
<laughs> ผ่านผ่านกรุงเก่าทุกที <laughs> ก่อนจะถึงสระบุรี
นะเนี่ยเนี่ยฮะ ก็ปรากฏว่าและคนคนเรือก็บางทีเขาก็จ้างเรือมาเลมาทำไมมาได้ครับ แล้วชาวประมงชายฝั่งเขาก็มานั่งดูสิอย่างเงี้ยแล้วเราจะหากินอะไร
อ๋อ
ไอเราคอยระวังว่าช่วงนี้ให้ปลามันโตหน่อยเราจะได้เขาทะเลชายฝั่งเนี่ยเรือเล็กๆออกไป
อืม ผมเห็นแต่แถว
มันเอาตั้งแต่เล็กไปแล้วเนี่ยมันยังมีโตให้เขาเหรอครับ
ชาวเรือแถวละโนดนะละโนดนี่สงขลานี่
ครับ อืม
ตอนเย็นๆเขาก็พบค่ำก็ไปละตื่นเช้าเขาก็เข้าฝั่ง ตอนตื่นเช้าก็ข้างคืนเขาไม่ค้างหรอก
เช้าเข้า เช้าเข้าคืนออก
เขาก็ไป
ครับ
ตอนเช้าก็จะมี มีอะไรที่ไปดักปงดักปูอะ
ครับ ไปโยนทิ้ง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 ไว้
อืม แต่เขาขายได้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกวันละพันสองพัน
แล้วก็กู้ เนี่ยเขาก็ประมงชายฝั่งอะนะฮะ
ครับ
นั่นแหละที่บอกมีหมู่บ้านชาวเลชาวเลอย่างเงี้ยประมงใหญ่ก็ไปที่หนึ่ง
แต่ถ้าตามกรมอุตุบอกว่าจะมีขึ้นสูงนะ
ครับ
เขาจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยไม่ออกเด็ดขาด
แล้วก็ก็เลยเกิดมีปัญหากันนะครับ
อืม
ตอนหลังก็เริ่มจะได้เรื่องขึ้นโวยมากขึ้นตาก็กำหนดตาตาของอวน
ตาที
ถี่ขนาดไหนห่างขนาดไหนต้องทานทำอะไรแต่ปลาปลากระตักรับรองต้องถี่เพราะตัวมันเล็ก
จะทำ อืม
มันก็ตักจริงๆตักหมดเลยลูกปลามงปลาหมึกก็ตักหมดเลย
เออลูกปลาวาฬก็ไปด้วย
ปลาวาฬมาด้วยเนาะ
มันลูกมันน่ะ
อ๋อลูก <laughs> ลูกกูรู้ให้ลูกปลาวาฬตัวแค่ไหน <laughs> ขนาดลูกมันก็โอ้เท่าตอร์ปิโดเลยนะคุณ
<laughs>
เอากินสักตัวไหม
เดี๋ยว
อันนะฮะท่านก็เลยบอกอย่างนี้เลยนะฮะแม้กระทั่งเรื่องน้ำท่วมเนี่ยอย่าซ้ำซาก ท่านรู้ไอ้คำว่าน้ำท่วมซ้ำซากน่ะคืออะไร
โอ้รู้
คุณคุณนิพายถูกไหมฮะ ท่วมซ้ำซากคือใช้งบซ้ำซาก
ที่เก่านั่นแหละ
ทำไมไม่แก้น้ำท่วมทำไมไม่แก้น้ำแล้ง ก็เบิกอยู่นั่นแหละเขามีห้าสิบล้านให้ไปว่าใช่ไหมฮะ
ไอ้ไอ้บางแห่งนะ ไอ้คลองเดิมไปแหละ
อ่า
สามปีมันลอกอีกทีหนึ่ง เมื่อที่เปลี่ยนรัฐบาลมาก็ลอกอีกทีหนึ่ง
ได้
มีครั้งหนึ่งกัน
สมมติไปถามชาวบ้านเขาสิเขาลอกไง
ข้างที่นาผมอะนะ ลอกเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าอยู่ดีไปขอลอก น้องผมบอกว่า คุณมาจากหน่วยไหน แล้วคุณจะมาลอกได้ยังไง ก็มันลึกอยู่แล้ว
จะลอกให้ตื้น
ก็มันลึกอยู่แล้วจะมาลอกทำไม ก็เพิ่งลอกไปนี่สองสองปีที่แล้วเพิ่งลอกไปนี่
อ๋อที่แล้วเนี่ยลอกให้มันตื้นให้มันลึกใช่ไหมฮะ
ก็ให้มันลึกไง
ที่นี้มาจะลอกให้ตื้นไงฮะ คุณไม่รู้อะไรล่ะ
แล้วจะมาขอไอ้ไอ้ไอ้ขุด ต้นผงต้นไผ่ต้นมะพร้าวมะพร้าวชาวบ้านน่ะนะที่ปลูกไว้ริมตลิ่งเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า คุณจะไปทำได้ยังไงก็มันมันโฉนดเขา ไอ้ตรงนี้รัฐบาลก็ก็ก็ขุดแล้ว
ขอ อันจะแสดงว่าจะขยาย หรือไม่ก็ขอ
ก็จะทำพอเป็นพิธีและถ่ายรูปไง
ขอทิ้งดินขอทิ้งดิน
ก็เลยถามว่านี่เป็นโครงการของใครก็บอกรัฐมนตรีคนโน้นคนนี้ แต่แต่สุดท้าย ก็ไม่ได้ลอกหรอกแต่เชื่อว่าตอนเบิกเงินน่ะ เขาก็เอาส่วนตรงนั้นน่ะเบิกไปด้วย
ไปวัดว่าทำแล้วเพราะมันลึกแล้ว
ใช่ ถูก
แล้วก็ที่เจ็บปวดคือเอาดินแค่ไปแปะไว้ริมตลิ่ง
อันนั้นไม่เป็นแปะเพราะชาวบ้านเขาไม่ไม่ขุดแล้ว
ไม่ใช่ไง ไม่ที่ที่จงคุณดิที่อื่น
เอาที่อื่น
ขุดมาแปะแปะแปะไว้
เอาที่อื่นมันก็คุณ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 พิจารณาทำงานก็
แล้วพอน้ำมาไปไงฮะมันก็ไหลลงไปที่เดิม
ใครจะไปวัดล่ะคนที่ไปรับวัดกับเจ้าหน้าที่ช่างจากอำเภอจากจังหวัด อบจ มันก็พวกเดียวกันนะ
ผมผมเคยเห็นเขาวัด วัด วัดคนขุดคลองอะฮะผมไปเดินตามเดินดูทางแดดดูเขาไม่บอกที่ไหนนะฮะ
อ่า
ผมก็เห็นนะผมก็เห็น ประเทศอะไรผมจำไม่ได้เพราะฉะนั้นผมไป
ครับ
ปรากฏว่าเขาขุดคลองเสร็จแล้วก็จะมีการตรวจรับ
ตรวจรับ
ว่าขุดแล้วได้ยังไง
<laughs>
ก็มีเจ้าหน้าที่นั่งเรือ
นั่ง